สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาหรือเขมรที่อย่างที่เราทราบนะครับว่ามันก็มีเรื่องราวอะไรต่างๆ เยอะแยะเรื่องของการเคลมเขาก็พยายามจะที่เคลมของเราในหลาย ๆ ประเด็นเลยทีเดียวโอ้โหเยอะแยะมากมาย วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของชุดไทยที่ก็คือเขาเนี่ยเคลมของเราเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นชุดออกมาแบบไหนหรือว่าอะไรก็ตามก็เคลมแหลกเลยนะครับว่า มีต้นกำเนิดมาจากของเขาหรือว่าอะไรต่างๆ นานา คืออย่างที่เราทราบนะครับว่าเราก็บอกไปเหมือนกันว่าเฮ้ยเนี่ยของเรานะหลังๆเนี่ยอย่างที่เห็นว่าเขาพยายามที่จะฉีกหรือแหวกแนวพยายามที่จะไม่ให้ซ้ำของไทย แต่ว่าก็ยังใช้ของของไทยอยู่ดี เอาไปเรียกว่าตัดแปะเป็นศิลปะตัดแปะแล้วกันนะครับ ตัดแปะกันจนมั่วเลยทีเดียวของไทยเนี่ยจริง ๆ แต่งตัวอย่างนี้เขาก็จะแต่งตัวอีกแบบหนึ่งแล้วก็พยายามแหวกแนวล่าสุดนะครับก็ต้องบอกว่า ไปไกลมากๆ <laughs> ไปไกลจนไม่รู้จะบอกว่าไปไกลยังไงเลยทีเดียว ก็อย่างที่นะครับว่าในเวทีการประกวดนางงามของเขาเวทีหนึ่งแหละ น่าจะเป็น Miss Universe Cambodia อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นภาพเก่าหรือภาพใหม่ แต่ว่ามันก็จะชัดเจนนะครับว่ามีคำว่า Miss Universe Cambodia ซึ่งผู้สมัครผู้ประกวดรายนี้ต้องบอกว่าแต่งแนวฉีก <laughs> ก็คือ มันก็สร้างสรรค์หรือแปลกประหลาดก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่ามันจะมีเส้นบางๆกั้นอยู่เท่านั้นเองระหว่างสร้างสรรค์แล้วก็แปลกหรือประหลาดอะไรอย่างนี้ ถ้าสร้างสรรค์นี่ก็คือมันเป็นไปในทางบวก ก็คือแหวกแนวไปในทางดีดูดีบวก แต่ถ้าว่าแปลกประหลาดนี่ก็คือ มันก็แหวกแนวไปในทางลบ แล้วก็อย่างที่นะครับว่าเอาอะไรมายำกันมั่วตัวหมดเลย มันก็จะมีพวกเครื่องประดับที่เป็นของเราบ้าง หรืออาจจะเป็นของเขาบ้าง อันนี้ไม่แน่ใจนะครับก็มันยำกันมั่วเละเทะหมด เขาอาจจะอ้างได้ว่าเขาก็ทำของเขาเองนะ แต่แน่นอนนะครับว่าเรื่องของการก๊อปเนี่ยก๊อปไปก๊อปมาเขาก็คือมีต้นแบบมาจากของไทยแหละ แล้วก็พยายามที่จะแบบว่าก๊อป <laughs> ก๊อปจนแบบว่าพอก๊อปไปถึงจุดหนึ่ง มันก็อาจจะมีไอเดียที่จะพยายามสร้างสรรค์แหวกแนวออกมา ซึ่งตรงเนี้ยก็อย่างที่เห็นเลยว่าก็ อาจจะไม่มีอะไรที่เป็นของไทยแล้ว <laughs> ชุดข้างบนเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าส่วนไหนนะครับแต่ว่าแน่นอนว่าพวกย่านอาเซียนก็จะมีชุดประมาณนี้แหละ แต่ผมมองว่าส่วนล่างเนี่ยก็น่าจะเป็นผ้าแบบผ้าของไทยอยู่ดี ซึ่ง ที่น่าสนใจเลยก็คือกระด้ง <laughs> ไม่รู้ว่านักรบที่ไหนเขาเอากระด้งมานะครับ สมมติว่าเอากระด้งไปใช้ในการต่อสู้นี่โดนฟันกระด้งขาดถึงแขนได้เลย ผมว่ามัน แหมมันก็ อาจจะว่ายังไงดีนะครับ ก็เป็นความคิดที่มันค่อนข้างแหวกแนวไปในทางลบดีกว่า มันดูประหลาดแล้วก็ดูยำกันมั่วๆ แล้วถ้าเกิดว่ามันไม่มีอะไรในส่วนไหนที่เป็นของไทยจริงจริงๆมันก็น่าจะมีนะครับ แต่ถ้าไม่มีจริงก็ต้องบอกว่าก็คือมันก็น่าสงสัยว่า เขมรยุคไหน คนเขมรยุคไหนเขาที่เขาแต่งกันแบบนี้ หรือแล้วแต่งเอาไปรบกันอย่างนี้จริงๆหรอ เอากระด้งมานี่โดนฟันนะครับฟันแบะเลยทีเดียว แล้วก็มันดูยำกันมั่วตัวไปหมดนะครับ ชุดแบบนี้ <laughs> คือไม่แน่ใจว่า จะสู้ได้ยังไงหรือเขาก็คืออย่างที่เราทราบนะครับถ้าย้อนไปหลายๆปีเนี่ย คนเขมรอยู่ในสถานะอะไรเขามีแต่งตัวอย่างนี้เหรอหรือชุดเขาดูดีส่วนท่อนบนเนี่ยก็ดูดีนิดนึงแล้วท่อนล่างเนี่ยมันก็จะ ดูก็คือมันดูไม่เข้าพวกดูแปลกๆกันไปเลยยำกันมั่วจนก็มีผู้ใช้ Facebook ผู้ใช้โซเชียลชาวไทยเนี่ยก็มาโพสต์นะครับว่านี่มันอะไรกันนี่อะไร <laughs> อารมณ์ประมาณว่ามันมั่วหมดอารมณ์ประมาณนี้นะก็เรียกว่าสร้างความประหลาดใจแล้วก็ตลกขบขันบ้างอะไรบ้างเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในพื้นฐานแห่งความจริงถ้าเกิดว่าเป็นการประกวดนางงามหรืออะไรประมาณนี้จะเอาชุด ประจำชาติหรือว่าจะเอาชุดประจำถิ่นของตัวเองมาแต่งเนี่ยมันก็ต้องอยู่ในพื้นฐานของความเป็นจริงด้วยแล้วก็ทำให้สวยงามอย่างกระด้งนี่ไม่ใช่แล้วนะครับคุณก็เอาโล่มาแล้วก็เอาโล่ใส่ลวดลายให้มันดูดีขนาดส่วนบนของเขาเนี่ยยังพอดูได้นะครับแต่ว่าส่วนโล่นี่มันไม่ได้เลยนะครับมันไม่ผ่านเลยก็เป็นอะไรที่เฮฮาแปลกๆกันไปครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ